สวัสดีครับสวัสดีครับผม SF นะครับผมผมเล้งธนาพลครับโอมพวัตครับวันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้ดู The Marvels กับแฟนๆด้วยกันตื่นเต้นมากๆเพราะเป็นครั้งแรกเลยครับที่แบบได้ได้แบบมาดูหนังกับแบบแฟนข่าก็อย่าลืมนะครับมาดู The Marvels นะครับได้ที่ SF นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม SF มีหนังให้เลือกแบบมากมายนะครับผมก็สามารถเช็ครอบเช็คตัวเช็คเรื่องได้ที่แอป SF Cinema นะครับครับผม เป็นตอที่ถูกต้อง <tortured. S 2> เลคร,รับโอ้ <cold> ประทับใจหลายอย่างค่ะได้มาดูหนังพร้อมกันได้มีกิจกรรมบนเวทีกิจกรรมแบบเล่นเริงเื่นเริง,เรงแบบนี้ก็ขอบคุณนะคะชอบกิจกรรมทุกกิจกรรมจริงๆนะคะเวลาที่น้องร้องเพลงมิวมิวมวมวน้องโองมกับน้องเล้งน่ารักมากน้องๆคือน่ารักมากแล้ว,วก็เกมก็สนุกมากด้วยค่ะอยากเจออีกเรื่อยๆค่ะเอเอเอ